ปัจจุบันตลาดออนไลน์บูม รวมทั้งสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้คนช็อปสินค้าออนไลน์กันมากขึ้น ส่งผลให้มีกล่องพัสดุและซองกระดาษ ส่งผ่านทางไปรษณีย์เป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าทั้งกล่องพัสดุและซองกระดาษเหล่านั้น เมื่อส่งถึงมือผู้รับปลายทางเรียบร้อยแล้ว ก็มักจะถูกทิ้งให้กลายเป็นขยะ ซึ่งไปรษณีย์ไทยได้เล็งเห็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากจุดนี้ จึงมีไอเดียในการรีไซเคิลให้เกิดประโยชน์ ทั้งต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม สอดรับกับกระแสโลกยุคปัจจุบัน นั่นคือการกำจัดขยะหรือของเสีย โดยยึดหลัก 3R ประกอบด้วย 1. Reduce ลดการใช้ทรัพยากร 2. Reuse การนำทรัพยากรกลับมาใช้ซ้ำ และ 3. Recycle การแปรรูปทรัพยากรเป็นสิ่งใหม่ เหนืออื่นใด คือแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Economy ที่มุ่งใช้ทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยการนำสินค้าที่ใช้แล้วกลับเข้าสู่กระบวนการผลิตได้อีก ถือเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม หรือการพัฒนาอย่างยั่งยืน ไปรษณีย์ไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม จึงมีแคมเปญดีๆ ส่งต่อความสุขให้สังคมในโครงการไปรษณีย์ reBOX เปลี่ยนกล่อง ซอง เป็นของขวัญปีใหม่ 2564 โดยเปิดรับกล่องพัสดุ ซองกระดาษทุกประเภท ที่ไม่สามารถใช้ซ้ำได้ ส่งต่อให้ SCG Packaging นำไปแปรรูปเป็นชุดโต๊ะ เก้าอี้ น่ารักสุดเก๋ไก๋ เพื่อส่งมอบให้เป็นของขวัญน้องๆ นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โดยรวบรวมมาให้ที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2563